จับตาด่วนโชว์เด็ดลิซ่าอาจสื่อนัยเรื่องสัญญา วาย จี ยังคงเป็นที่จับตามองในวงการ เคป๊อป รวมถึงอุตสาหกรรมวงการบันเทิงทั่วโลกสำหรับการต่อสัญญาของสี่สาว Blackpink กับต้นสังกัดอย่าง วาย จี ที่ตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจน โดยเฉพาะไอดอลสาวไทย ลิซ่า Blackpink ที่ลือกันว่าข้อตกลงหลายๆอย่างยังไม่ลงตัวขณะที่เพื่อนๆอีกสามราย อาจจะดำเนินการอย่างราบรื่น แถมวันก่อนค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ระดับโลก Universal Music Group หรือ ยู เอ็ม จี ยังได้โพสต์ภาพลิซ่าลงบน ไอ จี หลักของค่าย ซึ่งมีผู้ติดตามกว่า เก้าร้อยสิบเจ็ด แสนคน ที่มีศิลปินซูเปอร์สตาร์ชื่อดังมากมายอาทิเช่น Taylor Swift Lady Gaga Maroon ไฟว์ Justin Bieber Rihanna Sam Smith และอีกมากมาย พร้อมกับระบุข้อความสั้นๆว่า ลาลิซา และใส่อีโมจิรูปหัวใจสีฟ้า ก่อนจะแท็กไปที่ ไอ จี ของลิซ่า แอท ลาลาลาลิซ่า และ ไอ จี หลัก แอท แบล็คพิงค์ ออฟฟิเชียล และวันนี้ หก กันยายน ลิซ่าก็ได้ประกาศข่าวดีผ่านสตอรี่ส่วนตัวว่าในช่วงปลายเดือนนี้ เธอจะได้ร่วมงานโชว์ คาบาเร่สุดพิเศษ ห้า โชว์ กับทีม Crazy House Paris ในวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ กันยายนนี้ สำหรับโชว์ดังกล่าวนั้นค่อนข้างที่จะหวือหวาไม่น้อย ซึ่งชาวเน็ตหลายรายวิเคราะห์ว่าลิซ่าอาจต้องการปรับภาพลักษณ์ให้ดูโตขึ้น เพื่อผลงานโกอินเตอร์ฝั่งอเมริกาต่อไป อย่างไรก็ตาม Blackpink ได้ปล่อยตาราง World Tour ครั้งสุดท้ายของ Born Pink ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบสาม ณ เมืองโซล ประเทศแรกที่จัด World Tour และวันนี้อาจจะเป็นการเฉลยถึงอนาคตของลิซ่า รวมถึง Blackpink และค่ายเพลง วาย จี